วันนี้เราจะมา test อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมา test เขาเรียกว่าอะไรนะครับ แกง
J11
J11 เป็นของประเทศอะไรครับ
ของพี่จีนครับ
ของพี่จีนครับ นี่ เป็น EDF 70 มิล2ลูกเนาะ
ครับผม GDF 2 ลูก 70 มิล
70 มิล2ลูก
ขนลุกอยู่เนี่ย
ครับ ไม่ค่อยได้บินมือไม้สั่น
สั่นครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาลำใหญ่หลบแป๊บ
เอายัง
เอาเลย ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งลำที่ท้ายสนามนู่นนะครับ
หนูทำไมเป๋งั้นนะหนู ต้องไปไกลเลยแหละโอ้โห จะขึ้นละขอตก
เฮ้ย ในคลิปเขาเห็นขึ้นนิดเดียว
ฮะ
สั้นๆในคลิปแค่นี้ก็โค้งเนี่ย
อุ้ย
หลบก่อนหลบก่อน
ติดแล้วเดี๋ยวแป๊บ
ฮะ ติดอะไร ถอยหลังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ครับ เดี๋ยวให้ตั้งเวลาก่อนนะครับ ประมาณกี่นาทีครับ
เอาสองพอสองพอ
2 นาทีเนาะ2 นาทีนี่ก็คือเผื่อ ทดสอบ เพราะว่า EDF ถ้าว่าแบตอ่อนแล้วหรือแบตหมดอ่ะเราจะไม่มี torque ให้เครื่องบินส่งตัวเลยนะครับ เราต้องตั้งเวลาบินครับ
รู้สึกตื่นเต้น
พร้อม Take off ขึ้นไปแล้วครับ
หนักหัวจริงด้วย
ได้ช่าง CG ไหม
อ๋อช่างไปแล้วครับก็
อัพตั้งเยอะเกินไปมา
โอ้โห
ตีขวามาเลยนะ
คันเร่ง50ครับอันนี้
โอ้ยลมแรงด้วยครับ
คันเร่ง50
เร่ง 50% ครับ อ้าวขาล้อเก็บไม่หมด
<laughs> พัง
ฉีกขวาไปครับแก๊งฉีกขวาไป แล้วค่อยซ้ายเข้ามา
โอเคครับผม เดี๋ยวขอติมแป๊บ เต็มร้อยไหม
อุ้ยเต็มร้อยเลยเลย สักรอบมะ
นี่
โอ้โหเสียงลั่นเลยอะ
ลั่นไว้ลั่นไว้
เสียดายตอนนี้ฝนฟ้ากำลังมาครับ คลิปก็เลยไม่ค่อยสว่าง
กลับมาที่ 50% เหมือนเดิม โอ้ทำไมมันแปรเข้างั้นวะ
ต้องฉีกขวาออกไปเยอะๆนู่นนะ ลอง landing low pass ก่อน low pass นะ คนถ่ายก็ลุ้นไปด้วยเลยครับ เฮ้ยจะ landing เลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
ได้เวลาพอดีเลย
โอ้ยได้เวลาหมดพอดีเลยครับ
โอ้โหเหมือนกะว่า
เวลาหมดพอดีเลย
ดูมันยังไม่หยุดไหลเลย
นู่นครับไปยันนู่นเลยครับนี่
โอ้โห คนบังคับถึงกับเหงื่อแตก
<laughs> เดี๋ยวสภาพอากาศโล่งๆครับตอนนี้ลมพายุขวางสนามครับลมจะมาจากทางนู้นนะครับก็เลยทำให้เราลำบากในการบินครับในการ landing take off อะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ landing เนี่ยถ้าเข้าต้นไม้แล้วจะเสียหายเยอะครับ นี่ครับมาแล้ว มาแล้ว อย่างเนียนเลยครับ โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ